ทำความเข้าใจกับตัวเอง ทำความเข้าใจตัวเองนะไม่ใช่ไม่ต้องไปถามใครเลยถามตัวเองว่า ชอบไหมไหวไหม แล้วเดี๋ยวจะได้เรียกเข้าฝึกโอเคไหมเพราะฉะนั้นวันที่เข้าฝึกที่บ้านแล้วเนี่ยถือว่าทุกคน ต้องไปกับวงแล้วนะ โอเคไหม ตอนนี้ก็คือฝากการบ้านไว้ไปทำความเข้าใจกับตัวเอง ว่าสิ่งที่เป็นอยู่อ่ะเราชอบจริงไหมโอเคนะลูกมีเท่านั้นไม่มีอะไร ที่เหลือก็เดี๋ยว กับฝากการบ้านคือไปถามตัวเองว่าตัวเองอ่ะชอบแนวไหนต้องมี reference reference คือตัวอย่างเช่น ชอบแบบอภินันท์น้อยก็ต้องมี ref มาเพื่อจะได้ เป็นตัวของตัวเองที่ดีที่สุดจริงๆไม่ใช่มาหนูไม่รู้ค่ะแล้วแต่เฮียจะให้ร้องอย่างนี้ไม่ได้ เพราะถ้าเกิด อ่ะเฮ้ยบุคลิกอย่างนี้อ่ะงั้นเอาเพลงมันไปปรากฏว่าในใจไม่อ่ะหนูอยากร้องเพลงช้ามันจะทะเลาะกับตัวเองไงเพราะนั้นไปทำการบ้านกับตัวเองมาก่อนเยอะๆไม่มีใครรู้จักเราดีเท่าตัวเราเอง โอเคไหมไปหนึ่งเราอันนี้เขาเรียกสิทธิ์ของตัวเองเนาะบอกว่าเราชอบอะไรอยากทำอะไรเป็นสิ่งที่เราเอามาคุยกันแล้วเดี๋ยวคนทำโชว์หรืออาจารย์จะมองอะไรอีกทีนึงว่าเหมาะหรือไม่เหมาะ มันจะกระบวนการเป็นแบบนี้ โอเคไหม จะไม่มีแบบมานั่งบอกว่าแล้วแต่ครูทำให้ค่ะไม่ได้ โอเคนะ ก็ไปดูว่าหมอลำอ่ะสคริปต์หมอลำมันจะมีช่วงคอนเสิร์ต เนาะแล้วก็ช่วงลำเรื่อง ที่ต้องคิดก็คือคอนเสิร์ตอ่ะชอบอยากขึ้นแบบไหนอยากทำแบบไหน ลำเรื่องอยากลำเรื่องเป็นตัวอะไรอย่างนี้ครับโอเคไหม ไม่ต้องกลัวชอบแบบไหนคิดแบบนั้นมาก่อน ได้หรือไม่ได้คนที่จะบอกคือแฟนคลับและก็ครูที่ทำการแสดงให้เรา โอเคไหม มีใครอายุเยอะสุดเนี่ยใครเป็นพี่ใหญ่ในกลุ่ม อ๋อ โอเคโก้โอเคเข้าใจได้นี่มาครบไหมไม่ครบใช่ไหม ขาดใครอะลูก ขาดใครปะ ขาดใครอะ
ที่ขึ้นพร้อมกันเมื่อกี้ครับเหลือโซเฟียกับ
อ๋อ
โลโก้
โอเคโซเฟียไม่เป็นไรโซเฟียรู้จักอยู่แล้วโอเค งั้นเดี๋ยว มีบางคน อยากจะฝึกอะไรเพิ่มเนี่ยเดี๋ยวคุยกันอีกทีนึงเนาะเอาไม่ถูกศาสตร์มีใคร ลำเป็นอยู่แล้วบ้าง นอกจากโก้อะมีใครลำเป็นไหมลูก ไม่เป็นเลยใช่ไหมมีใครลำกรเป็นไหม เป็นโอเคมี พอได้ใช่ไหมลูก มีแล้วมีใครอยากเรียนจริงจังกับการลำกร โอเคงั้นเดี๋ยวเราจะต้องเรียนลำกรเป็นหลักเพราะว่าเราเป็นหมอลำเราไม่ใช่หมอร้องนะลูกเราคือหมอลำ เรียนเพื่ออะไร เรียนเพื่อให้รู้ว่าเนี่ยคือสายเลือดของเรา แล้วเราจะเอามา พัฒนาต่อยอดกับการจะส่งต่อยังไงอันนั้นคือสิทธิ์ของเราอีกทีหนึ่ง แต่เราจะต้องรู้ว่าหมอลำคืออะไรก่อน ไม่งั้นมันจะกลายเป็นหมอร้องลูกโอเคไหม ก็ของเราคือลำเพลิน มีใครชอบลำเพลินบ้างหมายถึงว่ามีใครถนัดแล้วกัน ถนัดโอเคก็เราจะเน้นลำเพลินเป็นหลักเนาะแต่ว่าลำเรื่องเนี่ยเราต้องมีอยู่แล้วก็จะต้องสอนทั้งสองศาสตร์ โอเค งั้นเดี๋ยวเขามีกลุ่มกันไหมครับ
มีกลุ่มกันอยู่แล้วใช่ป่ะ
มีกลุ่มไลน์กันไหมครับ
กลุ่มเฟซหรือกลุ่มไลน์
เฟซเหรอ
เนี่ยสะดวกอะไร
เฮียสะดวกไลน์อ่ะ
เดี๋ยวพี่ add ไลน์
เดี๋ยวตั้งไลน์อีกทีหนึ่งเนาะเพื่อจะได้คุยกันในกลุ่มว่า
เดี๋ยวพี่ add ไลน์แล้วก็ค่อย
มีใครชอบอะไรอะไรยังไงเนาะโอเคได้วันนี้ จริงๆวันนี้ ที่ขึ้นไปเนี่ย ทำความเข้าใจนะมันก็คือบททดสอบบทหนึ่งเพราะนั้นเวลาคนทำโชว์อ่ะหรือ ผู้ใหญ่ไม่ว่าจะเป็นพ่อโจเฮียหรือ พี่เขาเนี่ยมันก็ต้องพี่เสี่ยนนท์เนี่ยก็ดูจากเมื่อกี้เลยถูกไหมครับเราดูจากเมื่อกี้เลยว่า ใครเป็นยังไงดังนั้น จะเกิดอะไรขึ้น มันจะเกิดเช่นเมื่อกี้ใครทำได้ดีอ่ะจะถูกครูดึงมาแล้วว่าเฮ้ยจะทำโชว์คนนี้ นึกออกยัง เพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีคนที่ไม่ได้ทำด้วยหรือจะต้องถูกไปอยู่เป็นกลุ่มว่าทำโชว์เป็นกลุ่มไม่ได้ทำโชว์เดียว ดังนั้นจะบอกอะไรทุกๆครั้งที่เหยียบบนเวที มีเท่าไหร่ต้องใส่ให้สุด เพราะมันไม่ใช่แค่ แฟนคลับที่ดูคุณ หัวหน้าวงและคนทำโชว์เขาดูอย่างเมื่อกี้เนี่ย มันก็จะมีโดดเด่นมาประมาณไม่กี่คนเลย คือที่เหลือคือ ผ่านแต่คำว่าโดดเด่นน่ะ คำว่าโดดเด่นคือสามารถเอามาทำอะไรกับโชว์อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ได้ขึ้นอีกไหมครับ พรุ่งนี้ได้ขึ้นอีกไหม พรุ่งนี้มีสิทธิ์แก้ตัวได้ครั้งหนึ่ง แต่เมื่อกี้เนี่ย mark แล้ว คนทำโชว์เขา mark แล้ว เพราะนั้นพรุ่งนี้ สอบเขาเรียกว่าอะไรนะคนที่ผ่านเนี่ยมันก็ผ่านแล้วคำว่าผ่านมาที่จะมีโชว์นะ ที่เหลือเนี่ย ทำให้เต็มที่อีกทีหนึ่ง นึกออกยัง เพราะฉะนั้น มันจะมีคำถามและเนี่ยคือคำตอบบอกเลยเดี๋ยวพอสคริปต์มันออกมา จะมีคำตอบเลยว่าอ้าวทำไมหนูถึงได้อยู่เป็นกลุ่มโชว์ไม่ได้อยู่เดี่ยว คำตอบคืองานที่คุณมาวันนี้เลยเข้าใจยังเพราะนั้นอย่ามานั่งแบบ คนนั้นเด็กเส้นคนนี้อย่างนี้ไม่มี สาวน้อยลำเพลินโชว์หรือสาวน้อยไม่มีเด็กเส้น เราขายคุณภาพเพราะถ้าไม่มีคุณภาพเราอยู่ไม่ได้เข้าใจยังเพราะนั้นวันนี้มีคนผ่านมาแล้วสำหรับเฮียมี3คน พรุ่งนี้หมายถึงว่าโชว์เดี่ยวที่จะทำได้อะพรุ่งนี้ใครที่ ยังไม่ว่าตัวเองไม่สุดวันนี้ ไปใส่ให้เต็มที่ เดี๋ยวพรุ่งนี้ดูอีกรอบหนึ่งเขาเรียกว่ารอบกรองอีกรอบหนึ่งโอเคไหมแต่ที่เหลือไม่ได้หมายความว่าไม่ผ่านผ่านแต่คุณก็จะไปอยู่ในโชว์ที่แบบนึกออกไหมโชว์เป็นโชว์ก่อนโชว์อะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้แบบเดี๋ยวคุณจะมานั่งแบบว่าอ้าวทำไมคนนี้ได้ล่ะคำตอบก็คือบอกนี่เลยว่าวัดจากวันนี้แหละ โอเคไหมโอเคมีคำถามไหมลูก มีไหมมีป่ะไม่มีใช่ไหมลูกอ่ะไหน ขออย่างเดียวอยู่ด้วยกันขอให้กล้าแสดงออกในสิ่งที่ถูกต้องเช่นกล้าบอกว่าหนูอยากทำอะไร กล้าพูดว่าสิ่งเนี้ยหนูทำไปแล้วพอดีวันนี้หนู ทำไม่เต็มที่เพราะตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดขอให้กล้าพูดเพราะถ้าเกิดไม่พูดปุ๊บเนี่ยเราไม่รู้เลยว่าวันนี้คุณเสียงไม่ดีเพราะอะไรถูกไหม แต่ทั้งหมดทั้งมวลต้องเริ่มจากคุณต้องฝึกกับมันเต็มที่ ต่อให้พรสวรรค์ดีแค่ไหนถ้าเกิดว่าความแม่นความวินัยไม่มีอ่ะ ก็ไม่เป๊ะหรอก ถูกไหม ที่คุณเห็นทุกวันทุกวันนี้เขาร้องวันเป็นหมื่นรอบลูกไอ้ที่เต้นกันเป๊ะๆลิซ่าหรืออะไรเอาแบบใหญ่สุดเลยอ่ะลิซ่าเนี่ยเขาเต้นกันเป็นหมื่นๆรอบลูกนึกออกไหมเพราะนั้นเราเองจะแบบ จะใช้นิสัยแบบกินข้าว นอนตื่นมาเล่นโทรศัพท์มาเต้นรอบนึงแล้วคาดหวังว่าฉันจะดังยากลูก เด็กรุ่นใหม่เยอะแล้วก็ทุกวันนี้โซเชียล มันง่ายมากมันง่ายหมายความว่าอะไร ถ้าเกิดคุณเจ๋งจริงคุณอยู่ในโซเชียลเขาเห็นเขาก็ไปดึงมาแล้วเข้าใจยังเพราะฉะนั้น ที่จะบอกก็คือตั้งใจนะพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งสู้ๆหน่อยพรุ่งนี้นะครับผมฝากแค่นี้ แล้วเดี๋ยวมีกลุ่มว่าเดี๋ยวคุยอีกทีหนึ่งว่าจะรำยังไงแล้วนัดเวลานัดตารางเรียนรำอะครับ